สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาอีกตามเคยครับ มาเจอกับต้นสบู่เลือดตัวเมีย หรือว่าบางท้องที่ก็จะเรียกกันว่า เลือดเครือเครือเลือด บัวเครือเครือบัว มีหลายชื่อครับ บรเพชรพุงช้าง หัวสันโดษ เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมในการเอาไปทำเป็นไม้ประดับครับ อันนี้คือหัวของเขาครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เขาอยู่อย่างนี้แหละ ผมแค่ คุยใบไม้ที่อยู่ข้างหน้าออก ก็เจอเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวนี้เขาจะนิยม ปลูกในกระถางทรงสูง แล้วก็เอาหินสวยงามหินประดับเอามาเรียงที่ ตรงปากกระถางครับ แล้วก็เอาหัวของสบู่เลือดเนี่ยตั้งข้างบน แล้วก็แต่ง ไม่ให้เป็นเถาเลื้อยครับ แต่งให้เป็นพุ่ม มองดูสวยงามครับ ใบก็จะไม่สมบูรณ์นะครับใบ เพราะว่ามันจะโดนแมลงและหนอนกิน เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝน อันนี้เป็นบอนป่าอีกชนิดหนึ่งครับ สบู่เลือดตัวเมียนี่ส่วนประโยชน์ทางยาเขาก็มีครับ คือเอาไป ล้างน้ำให้สะอาดแล้วเอาไปปอกเปลือก หั่นหั่นหั่นแล้วก็ใส่โหลแช่น้ำผึ้ง กินเป็นยาอายุวัฒนะครับ ส่วนบอนนี่ลักษณะคล้ายๆหน้าแพะหรือว่าหน้าวัว ครับก็นำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าเรื่องราวของต้นไม้ เอามาให้ได้ดูได้ชมกันครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ